ขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์ พระอรหันตุทุกพระองค์ พระมหาโพธิสัตว์เจ้าทุกพระองค์ มหาเทพยดาเจ้าทุกพระองค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ ได้โปรดเมตตาเสด็จมาเป็นประธาน ได้โปรดเมตตามารับเครื่องสังฆทานภัตตาหารของบริวารทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ขอได้โปรดเมตตาประทานพรให้บรรดามนุษย์ทุกท่านทุกคนและบรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายผู้มีความทุกข์ทรมานเจ็บปวดหนาวร้อน มีโรคภัยไข้เจ็บอุปสรรคศัตรูคุณไสยวิญญาณร้าย ความยากจนหนี้สินอวิชชาคนพาล ขอให้ปัดเป่าให้มารายหายไป ได้โปรดเมตตาประทานความสุขความเจริญ ร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใส มีโชคมีลาภมีเงินมีทอง เป็นผู้มีความมั่งคั่งร่ำรวยประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกหน้าที่การงานและชีวิตครอบครัวพร้อมด้วยปัจจัยสี่บุญบารมีสติปัญญาเกียรติยศชื่อเสียงให้ได้เข้าถึงความสำเร็จในทางธรรม จนได้เข้าสู่หนทางแห่งการพ้นทุกข์ขอบุญทั้งหลายทั้งปวงอานิสงส์ทั้งหลายทั้งปวงจงบังเกิดขึ้นณการบัดนี้เป็นบุญอันยิ่งใหญ่บุญอันรวดเร็วบุญอันเป็นผลสำฤทธิ์ปัดเป่าความทุกข์ยากให้หมดสิ้นไปให้มีแต่ความผาสุกความเจริญขอให้เข้าสู่หนทางแห่งการพ้นทุกข์ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ณ โอกาสบัดนี้ บรรดามนุษย์ทั้งหลายอุบาสกอุบาสิกา ผู้ประเสริฐได้สร้างบุญสร้างกุศลถวายทาน ได้เป็นผู้มีจิตใจ ที่จะประกอบคุณงามความดี และปรารถนาจะให้บุญกุศลนี้ ไปยัง บรรดาดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้อง อันมี เจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางมียานางรถและบรรพบุรุษที่ได้ตายจากโลกนี้ไปรวมกระทั่งถึงเป็นการ บูชาบรรดาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองตนเองเพื่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองให้เกิดความผาสุกให้เกิดความเป็นสิริมงคลด้วยบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้แบ่งแยกกันออกมาเป็น ชนหลายกลุ่มหลายเผ่าที่หลายกลุ่มหลายเผ่านั้นในทางธรรมนั่นก็คือเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนได้ชี้แจงว่าบรรดามนุษย์ทั้งหลายก็แบ่งกันในลักษณะของคุณธรรมในเรื่องของบุญบารมีในเรื่องของความรู้ความเข้าใจ ใน <coughs> หนทางแห่งการพ้นทุกข์บรรดาผู้คนทั้งหลายที่อยู่บนโลกใบนี้ที่เราได้เห็นกันว่าเป็นมนุษย์แท้ที่จริงแล้วก็มีความแตกต่างกันในเรื่องของความละเอียดในเรื่องของธรรมะในเรื่องของคุณธรรมในเรื่องของบารมีที่ต่างคนก็ต่างมาใช้สถานที่บนโลกใบนี้ในการแสดงในการ สร้างบุญบารมีในการ ประพฤติปฏิบัติธรรมและบางคนก็มาอยู่ในฐานะของการมาเสวยสุขและก็มาใช้ชีวิต ตามสัญชาตญาณทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็มารวมหมู่กันอยู่บนโลกใบนี้ ซึ่งเราทั้งหลายเมื่อได้มาเจอกับผู้คนก็จะต้องเป็นผู้มีสติมีปัญญา จะต้องเป็นผู้แยกแยะให้ออกว่าเรานั้น <coughs> กำลังดำเนินและได้ยุ่งเกี่ยวกับคนประเภทใดบ้าง มิฉะนั้นเราก็จะมีแต่ความ <coughs> รู้สึกแห่งความ <coughs> คิดและความเข้าใจว่าทุกคนจะเสมอเหมือนเรา เพราะบรรดามนุษย์ก็คิดว่าตัวเองนั้นเป็นอย่างไรคนอื่นก็จะเป็นอย่างนั้น แต่แท้ที่จริงแล้วเราเป็นอย่างไรคนอื่นก็ไม่ได้เป็นอย่างเรา มีทั้งที่สูงกว่าเราเสมอเราและต่ำกว่าเรา ดังนั้นมนุษย์ก็จึงต้องใช้สติและปัญญา และแต่ละคนนั้นที่มีความคิดนั้นก็มีเป้าหมายมีปณิธาน มีสิ่งที่ปรารถนาที่แตกต่างกันบางคนมาบนโลกใบนี้เพื่อที่จะมาสร้างบุญสร้างบารมีเพื่อจะพัฒนาให้เกิด <coughs> สติและเกิดปัญญาเกิดความสำเร็จในทางธรรม บางคนก็มาเพียงแค่ <coughs> เสวยสุข บางคนก็มาหาความสำราญในบนโลกใบนี้ บางคนก็มาใช้กรรมใช้เวร บางคนก็เป็นผู้ตามมาด้วยความข้างแค้นต้องการที่จะทำให้เกิดความ <coughs> พอใจกับสิ่งที่ตนเองปรารถนามาทั้งในสิ่งที่เป็นอกุศลและเป็นกุศล ดังนั้นเมื่อเราต้องอยู่กับมนุษย์บนโลกใบนี้ก็อย่าได้เป็นผู้พิจารณาและคิดว่าทุกคนเสมอภาคกันหมด ทุกคนดูเหมือนเสมอภาคกันหมด แต่แท้ที่จริงแล้วเราต้องดูจากภายใน ภายในก็คือพฤติกรรมการแสดงออก เราจะต้องเป็นผู้เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ได้ทุกสถานที่มิฉะนั้นก็จะมีแต่ความเดือดร้อนเสียหาย เช่นคนดี คนมีจิตใจ <coughs> เมตตา คนมีจิตใจอ่อนน้อม คนมีจิตใจเผื่อแผ่ มีความปรารถนาดีสัมมาคารวะ มีความเกรงใจ ไปอยู่กับบุคคลที่มีแต่อุปนิสัยแห่งความเห็นตัวแก่ตัวเอารัดเอาเปรียบ เป็นคนคดโกง เป็นคนขี้เกียจ เป็นคนทำร้ายทำลาย เป็นคนอิจฉาริษยา <coughs> เป็นคนที่เอาแต่ความสุขของตนเองเป็นที่ตั้ง เมื่อเราต้องไปอยู่ร่วมกับคนประเภทนี้ สิ่งที่เราจะต้องเข้าใจก็คือเราจะต้องมีสัจธรรม มีธรรมะ มีสติ มีปัญญา ให้รู้เท่าตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เป็นไปตามธรรมชาติ ธรรมชาติมีอะไรบ้าง ธรรมชาติมีในดินน้ำลมไฟภูเขา <coughs> พื้นดิน ต้นไม้ นั่นก็เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติของมนุษย์ก็ยังแบ่งออกไป คนที่มาจากที่สูงก็จะมีธรรมชาติแห่งความเมตตา จะมีธรรมชาติแห่งความรัก ความสามัคคี มีแต่ความอภัย มีแต่น้ำใจ มีแต่ความสัมมาคารวะ มีแต่ความเกรงใจ นี่ก็เป็นธรรมชาติของคนสูงคนดี ส่วนคนที่ มีอุปนิสัยที่มาจากที่ต่ำนั้น ธรรมชาติของเขาก็มีแต่ความเห็นแก่ตัว มีแต่การเอารัดเอาเปรียบ มีแต่การคดโกง มีแต่การอิจฉาริษยา มีแต่การปรารถนาที่จะให้ตัวเองนั้นประสบแต่ความสุข ประสบแต่สิ่งที่ <coughs> ดี ที่ได้รับการยอมรับเป็นลาภสักการะสรรเสริญ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องเข้าใจธรรมชาติ เมื่อเข้าใจธรรมชาติก็ต้องเป็นผู้สามารถอยู่กับธรรมชาติได้ บางคนนั้นเราก็จะต้องเป็นผู้ห่างไกล เราจะต้องเป็นผู้รู้ว่าสิ่งใดควร ที่จะเกี่ยวข้อง และการเกี่ยวข้องนั้นควรจะปีประมาณเท่าไหร่ อย่าได้ใช้พฤติกรรม อย่าได้ใช้การวางใจไปเหมือนกับคนที่เราเห็นว่า รู้ว่าเป็นคนดี เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ต้องมีการระมัดระวัง แต่คนบางคนนั้นไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด ไม่ได้เป็นอย่างที่เราเข้าใจ เป็นคนฉวยโอกาส เป็นคนที่จะทำความเดือดร้อนมาให้เราได้ ดังนั้นจึงต้องเป็นผู้มีสติ ไม่ใช่เรารังเกียจ แต่เราจะต้องเป็นผู้ระมัดระวังตัว เพราะมนุษย์หลายคนนั้น เมื่อยามที่มีชีวิตอยู่ต้องเสียหายไปเพราะคนอื่นมากมาย ดังเช่น เรื่องราวที่เคยเกิดใน เรื่องราวที่เคยเกิดใน สมัยพุทธกาล พระพุทธองค์นั้นก็ได้เดินผ่านไป และเพิ่นเดินผ่านชาวบ้านไปก็ได้เห็นมีชายคนหนึ่ง และพระองค์ก็ได้มีอาการแสดงออก ซึ่งพระอานนท์ก็จึงรู้ว่าบัดนี้พระพุทธเจ้าต้องการที่จะอธิบาย ต้องการที่จะบอกกล่าวอะไรในที่สุดเมื่อมีโอกาสก็จึงได้กราบทูลถามพระพุทธองค์ พระพุทธองค์เจ้าพระเจ้าข้าพระองค์นั้นได้เห็นชายหนุ่มที่นั่งอยู่ริมธารนั้น เป็นด้วยเหตุใดพระองค์ถึงแสดงสัญลักษณ์ที่อยากจะบอกกล่าวให้กับ <coughs> พระอานนท์ได้รู้ พระพุทธเจ้าก็จึงได้แสดงธรรม ก็จึงได้บอกกล่าวว่าอานนท์เธอได้เห็นชายคนนั้นไหม เมื่อก่อนนั้นบุคคลผู้นี้เป็นบุคคลที่มี <coughs> บุคคลที่มีบุญญาธิการมาก เป็นบุคคลที่ได้มาจากที่สูง และเป็นบุคคลที่ประเสริฐ และพ่อแม่ก็เป็นมหาเศรษฐี แม่ก็เศรษฐี พ่อก็เศรษฐี เพราะฉะนั้นเริ่มมาแต่งงานกันก็จึงออกมาเป็นชายคนนี้ ชายคนนี้เมื่อได้อยู่ไป พ่อแม่ก็ได้จากโลกนี้ไป เมื่อจากโลกนี้ไปแล้วก็ได้ทิ้งทรัพย์สมบัติไว้มากมายมหาศาล ซึ่งชายคนนี้ก็เป็นผู้ดูแลทรัพย์สมบัติ แต่ด้วยการที่จะต้องไปติดต่อในที่ทำงานในระหว่างทางนั้น ก็ได้เพลินผ่านบรรดาผู้คนรวมกระทั่งถึงนักเลงสุราในครั้งแรกหลายครั้งก็ได้ถูกการชักจวนชักจูงว่าชักชวนว่าให้มาร่วมดื่มกันก็ปฏิเสธมาตลอดแต่ในที่สุดในบางครั้งบางคราก็เห็นว่าเขามีน้ำใจเชิญชวนเรามาเราก็จึงลองดูเราก็จึงเป็นผู้ ได้ให้โอกาสตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเศรษฐีนี้ก็ได้กลายเป็น นักเลงสุราได้ดื่มสุราได้ใช้จ่ายเงินทองจนหมดสิ้นได้เป็นผู้ทำลายโอกาสของตนเองชีวิตที่เคยสว่างไสวก็ตกต่ำมาและชีวิตที่ มีโอกาสบรรลุธรรมก็ได้จบสิ้นลงในที่สุดพระพุทธเจ้าก็จึงได้บอกกับพระอานนท์ว่าหากชายผู้นี้ได้คบคนดีหากชายผู้นี้ได้ตั้งใจบำเพ็ญเพียรหากชายผู้นี้เป็นผู้เข้าถึงสัจธรรมคบบัณฑิตและคบกับนักปราชญ์และเป็นผู้ได้บำเพ็ญเพียรเขาจะได้บรรลุเป็นอริยบุคคลเขาจะได้เป็นผู้ที่พ้นทุกข์แต่บัดนี้เขาได้ปล่อยตัวปล่อยใจเขาได้ปล่อยโอกาสและไปคุกคีอยู่กับคนเลวทำตัวในสิ่งที่เป็นอบายมุข ทำตัวให้สิ่งที่มันผิดศีลผิดธรรมจนกระทั่งบัดนี้ทรัพย์สินทั้งหลายก็หมดสิ้นไปร่างกายก็ทรุดโทรมลงไปสติปัญญาก็ฟั่นเฟือนไปเขาก็ไม่มีโอกาสที่จะได้บำเพ็ญเพียรประพฤติปฏิบัติอีกแล้วและในที่สุดเขาเองนั้นก็จะต้องตายจากโลกนี้ไปและไปอยู่ในนรกไปอยู่ในอบายภูมิเป็นเวลาอันยาวนานกว่าที่จะได้มีโอกาสขึ้นมาสร้างบุญบารมีอีกเป็นเรื่องยากเป็นเรื่องลำบากเป็นเรื่องยาวนานอันไม่สามารถที่จะ พิจารณาคำนวณได้ดังนั้นเธอก็จงเห็นว่าบุคคลใดก็ตามที่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ในขณะที่ยังมีร่างกายแข็งแรงยังมีโอกาสมีสติมีปัญญาหากเขาตั้งใจที่จะประพฤติปฏิบัติหากเขาตั้งใจที่จะบำเพ็ญเพียรเขาก็จะได้พ้นจากการทุกข์ยากลำบากจากการเวียนว่ายตายเกิดเขาก็จะพ้นจากอบายภูมิและเขาก็จะออกจากวัฏสงสารได้แต่บัดนี้เขาได้ทำโอกาสที่มีอยู่ได้ สูญสิ้นไปทำความพร้อมทั้งหลายคุณสมบัติให้หมดสิ้นไปเขาจะต้องไปตกนรกอเวจีและบัดนี้ความแก่ชราหรือร่างกายที่ทรุดโทรมนั้นก็ไม่สามารถที่จะฟื้นฟูได้อีกแล้วก็จึงเป็นที่มาว่าอานนท์มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นผู้มีโอกาสแต่ทำลายโอกาสของตนเองด้วยความประมาทปล่อยวันเวลาที่ผ่านไปคุกคีอยู่กับสิ่งที่ เป็นพิษเป็นภัยและไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งสติไม่รู้ว่าตัวเองนั้นควรจะต้องเปลี่ยนแปลงและควรจะต้องพัฒนาอย่างไรนี่ก็จึงเป็น คติเตือนใจว่าหลายคนนั้นมีร่างกายอันแข็งแรงมีสติปัญญาอันเฉียบคมเป็นผู้สามารถเข้าถึงธรรมได้เป็นผู้สามารถที่จะบรรลุธรรมได้เป็นผู้สามารถที่จะ เป็น อริยบุคคลได้แต่เมื่อปล่อยวันเวลาและไปคุกคีและไปใช้ชีวิตในทางที่เป็นตรงกันข้ามกับการบำเพ็ญเพียรก็จึงเป็นความยากลำบากที่จะกลับเข้ามาบรรลุธรรมได้นี่ก็เป็นสิ่งที่ มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้เตือนตนเองว่าขณะนี้เรามีเรี่ยวมีแรง เพราะอะไร เพราะบรรดาผู้คนที่มีกำลังวังชาอันแข็งแรงนั้น มีร่างกายแข็งแรงเป็นคุณสมบัติอันเลิศ มีสติมีปัญญา พวกนี้จะพิจารณาธรรม พวกนี้จะปฏิบัติธรรม จะเป็นผู้ที่ไม่มีอะไรขัดขวาง ขันธมารทั้งหลายที่จะเบียดเบียนก็ยากลำบาก แตกต่างจากคนแก่คนเฒ่า คนแก่คนเฒ่าจะนั่งก็เจ็บ จะนอนก็เจ็บ จะลุกก็เจ็บ จะเดินก็เจ็บ จะยืนก็เจ็บ เป็นผู้ไม่มี <coughs> โอกาสที่จะอยู่ในสถานะใดๆนานๆ เพราะเป็นผู้ที่มีร่างกายอัน <coughs> บอบช้ำ เป็นผู้มีร่างกายอันทรุดโทรม เพราะฉะนั้นขันธมารความเจ็บปวดก็จึงเบียดเบียนทำให้เกิด ทำให้เกิดความวุ่นวายฟุ้งซ่านและไม่สงบ ไม่แต่ไม่ได้มีความ <coughs> สามารถที่จะตั้งมั่นอยู่ในจิต ในสิ่งที่ปรารถนาได้ ร่างกายก็เป็นสิ่งที่เป็นเครื่องกีดขวาง ดังนั้นผู้ที่มีร่างกายที่แข็งแรงยังมีความพร้อมก็ควรจะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ รวมทั้งสติปัญญาก็แหลมคม เพราะคนแก่คนเฒ่านั้นเป็นคนที่หลงหลงลืมลืมสมองก็เริ่มฟอเรื่องเรื่องราวต่างๆในชีวิตก็มากมาย ทำให้ต้องไปเสียเวลาวิตกกังวลผูกมัดกับเรื่องต่างๆ และในที่สุดก็กลายเป็นคนฟุ้งซ่านย้ำคิดย้ำทำหลาย หลายคนนั้นก็เป็นผู้ไม่สามารถจดจำอะไรได้ เป็นโรคหลงหลงลืมลืม ซึ่งก็ไม่มีโอกาสจะบรรลุธรรม แตกต่างจากหนุ่มสาวที่มีร่างกายและจิตใจสมองอันประเสริฐ ที่สามารถจะพิจารณาธรรมได้แหลมคมได้ยาวนานได้ลึกซึ้งและมีพลัง มนุษย์นั้นจะมีพลังมากก็ตอนที่เป็นหนุ่มเป็นสาว หลังจากที่เริ่มที่จะแก่ชราแล้ว พลังทั้งจิตและพลังร่างกายก็จะเสื่อมโทรมลงไป เมื่อร่างกายและจิตใจเสื่อมโทรมลงไปนั้น ก็เป็นเหมือนรถที่มี <coughs> อายุที่ยาวนานต้องใช้แล้วจะต้องมีการซ่อมมีการบำรุงรักษา จะวิ่งเร็วก็ไม่ได้ จะวิ่งนานก็ไม่ได้ จะวิ่งในที่ทุรกันดารก็ไม่ได้ ก็จะต้องคอยระมัดระวัง ซึ่งก็เป็นอุปสรรคแตกต่างจากรถใหม่ รถที่มีกำลังวังชา รถที่มีแต่ความพร้อมอุดมสมบูรณ์ จะไปไหนขึ้น เขาลงห้วยได้ไม่มีปัญหา นี่ก็คือความแตกต่างกันของหนุ่มสาวกับคนที่ผ่านวัยหนุ่มสาวมาสู่วัยชรา วัยชรานั้นกว่าจะบรรลุธรรมเป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องลำบาก อุปสรรคก็มากมายทั้งร่างกายและเรื่องที่เข้ามาเกี่ยวข้องเป็นประสบการณ์ชีวิตก็พากันผูกพากันมัด ให้ห่วงนั่นห่วงนี่ จะต้องมีลูกมีหลาน จะต้องมีข้าวมีของ จะต้องมียศถาบรรดาศักดิ์ จะต้องมีฐานะ จะต้องมีสิ่งต่างๆที่ผูกพันในที่สุดก็ไม่สามารถที่จะเป็นอิสระได้ ดังนั้นพระพุทธองค์ก็จึงได้เป็นผู้ได้ส่งสัญญาณให้กับพระอานนท์ได้ทราบว่าหากบุคคลใดก็ตามที่ยังมีกำลังวังชา ยังเป็นหนุ่มเป็นสาว ยังเป็นผู้มีโอกาสถ้ารีบที่จะขวนขวายรีบที่จะบำเพ็ญเพียรเขาก็จะบรรลุธรรมในเวลาอันสั้น และจะได้ประสบผลสำเร็จจะได้พ้นทุกข์ตามที่เขาได้ปรารถนาที่ได้มาเกิดบนโลกใบนี้ ดังนั้นมนุษย์ทั้งหลายที่อยู่บนโลกใบนี้ที่มีต้องหลายสถานะเหมือนกับดอกบัวก็มีหลายเหล่า เราก็ควรจะแยกแยะเหล่าที่ไม่มีโอกาสที่จะบรรลุธรรม เราก็ไม่ควรยุ่งไม่ควรจะเกี่ยวข้องไม่ควรจะไปสูงสิงเหล่าที่ยังมีโอกาส เราก็อาจจะได้เข้าไปร่วมกันที่จะพัฒนาร่วมกันที่จะศึกษาร่วมกันที่เป็นกำลังใจร่วมกันที่จะบำเพ็ญเพียรเพื่อให้เกิดเป็นพลังหมู่คณะหากผู้ใดก็ตามที่เป็นบุคคลอันประเสริฐเป็นบุคคลที่ให้ความรู้เป็นบุคคลที่ให้แนวทางเป็นบุคคลที่ชี้นำเป็นบุคคลที่อบรมสั่งสอนมีพลังจิตอันมากมายหากเราไปได้อยู่ใกล้ชิดแล้วก็จะมีทั้งสติและปัญญามีทั้งบุญบารมีรวมกระทั่งถึงมีอานุภาพที่ปกปักรักษาคุ้มครองเราได้ให้พ้นจากอันตรายพ้นจากอวิชชาพ้นจากมารพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บรวมกระทั่งถึงพ้นจากอุปสรรคทั้งหมดทั้งสิ้นบัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงก็ได้มาเป็นผู้เข้าสู่แนวทางแห่งพระพุทธศาสนาสิ่งต่างๆนั้นที่อยู่บนโลกก็เป็นสิ่งหลอกลวงสิ่งต่างๆที่อยู่บนโลกนั้นเป็นสิ่งจอมปลอมเป็นสิ่งที่จะต้องพลัดพรากจากกันไปหากเราไปเสียเวลาและคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ชีวิตเราก็จะเป็นผู้เสียหายจะเป็นผู้เดือดร้อนหากถ้าเรารู้ความเป็นจริงว่าบรรดาเทพยดาทั้งหลายทั้งปวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์นั้นก็รู้ว่ามนุษย์ที่มีอยู่บนโลกใบนี้ไม่ได้เห็นความเป็นจริงว่าการบำเพ็ญเพียรนั้นเป็นเรื่องสำคัญเป็นสมบัติอันยิ่งใหญ่เป็นโอกาสอัน <coughs> ประเสริฐที่บรรดาคนที่อยู่ในภูมิต่ำๆไม่สามารถที่จะทำได้ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์นรกบุคคลประเภทนี้ไม่มีโอกาสที่จะบำเพ็ญเพียรไม่มีโอกาสที่จะบรรลุธรรมไม่มีโอกาสเลย ที่จะได้อยู่กับความสงบเพราะมีแต่ความทุกข์ทุกขติภูมิก็มีแต่ทุกข์ไม่มีความสุขส่วนบรรดาที่อยู่บนสุคติภูมินั้นก็เหมือนเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายไม่เห็นความทุกข์เมื่อไม่เห็นความทุกข์ก็เหมือนเด็กน้อยไม่เคยรู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรก็มีแต่เที่ยวเล่นสนุกสนานมีแต่การเพลิดเพลินกับการดูการฟังมีแต่สิ่งที่อำนวยความสะดวกเกิดความเพลิดเพลินในจิตใจก็จึงกลายเป็นผู้ประมาทเป็นผู้ที่ไม่รู้ว่าความทุกข์เป็นอย่างไร ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นจะเดือดร้อนอย่างไรในอนาคตเพราะปัจจุบันอยู่กับความสุขอยู่กับความสบายอยากไปไหนเหาะเหินเดินอากาศอยากได้อะไรอธิษฐานจิตได้เป็นผู้มีอากาศอันบริสุทธิ์เป็นผู้มีอาหารอันดีเลิศเป็นผู้มีสิ่งแวดล้อมอันสวยงามที่หลับที่นอนปัจจัยสี่เป็นของประเสริฐเพราะเป็นสุคติภูมิเกิดจากบุญบารมีที่ได้ทำมาแต่บุญบารมีที่ทำมาก็ไม่ได้แปลว่ามีสติและมีปัญญามีแค่การเสวยสุขในวิบากของบุญนั้นๆที่กำลังส่งผลเมื่อหมดเวลาหมดโอกาสบุญหมดก็จะต้องกลับมาอยู่บนโลกใบนี้เวียนว่ายตายเกิดและก็เป็นผู้ที่มีโอกาสจะทำผิดทำพลาดก็จะกลายเป็นอยู่ในอบายภูมิอีกดังนั้น <coughs> ทั้งมนุษย์ ที่มาเกิดบนโลกใบนี้จึงเป็นโอกาสอันสูงสุดเพราะเห็นทั้งความทุกข์และเห็นทั้งความสุขเห็นทั้งโอกาสและเห็นทั้งโทษเห็นทั้งสิ่งที่เป็นประโยชน์จึงเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ต้องมาตรัสรู้บนโลกใบนี้เพราะอริยสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นผู้ที่จะต้องมาบำเพ็ญเพียรบนโลกใบนี้เป็นการฝืนธรรมชาติเป็นการที่จะขัดเกลาจิตใจเป็นการที่จะตั้งมั่นในจิตใจไม่ให้อ่อนไหวไม่ให้อ่อนแอไปตามกระแสของชาวโลกผู้มีแต่ความหลงไหลมัวเมาเพลิดเพลินจึงเป็นสิ่งที่มนุษย์ที่มาเกิดบนโลกใบนี้จึง <coughs> สามารถบรรลุธรรมกันได้มากมายเพราะเห็นความทุกข์เอาความทุกข์นั้นมาเป็นเป้าหมายเอาความทุกข์มาเป็นโจทย์เอาความทุกข์นั้นมาทำให้กระจายให้หายไปจากชีวิตด้วยการเข้าถึงสัจธรรมตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนเรื่องอริยสัจสี่เรามีทุกข์เพราะเรานั้นมีอวิชชาอวิชชาคือความไม่รู้เมื่อไม่รู้ก็ทำผิดทำผิดพูดผิดคิดผิดพูดผิดทำผิดคิดผิดก็จึงกลายเป็นเวรเป็นกรรมกลายเป็นเวรเป็นกรรมก็ทำให้เกิดวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดพระพุทธเจ้าก็จึงให้มรรคมีองค์แปดให้เราทั้งหลายมีศีลสมาธิปัญญาได้เข้าถึงความเป็นจริงในที่สุดปัญญาก็จะทำให้เรานั้นไม่ทำผิดไม่ทำพลาดเมื่อเราไม่ทำผิดไม่ทำพลาดไม่มีเหตุแห่งความทุกข์ยากลำบากก็จะไม่มีทุกข์ก็จะอยู่ในสถานะแห่งความสุขเป็นอา <coughs> เป็นสถานะอันสูงสุดของสัตว์โลกที่ควรจะปรารถนาก็คือพระนิพพานนิโรธเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าก็ได้พยายามที่จะบอกบรรดาสาวกทั้งหลายทั้งปวงเป้าหมายสูงสุดของการเป็นสรรพสัตว์ทั้งหลายก็คือจะต้องพ้นทุกข์การพ้นทุกข์ก็คือเข้าสู่มรรคผลนิพพานบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้มีบุญมีบารมีมีโอกาสที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมก็ควรจะได้นำประโยชน์และโอกาสนี้มาทำให้เกิดความสำเร็จให้จงได้ขออานิสงส์ผลบุญที่ทั้งหลายทั้งปวงได้ตั้งใจทำมาในครั้งนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้เข้าถึงธรรมอันสูงสุดขออำนาจแห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ได้โปรดเมตตาประทานพรให้บรรดามนุษย์และดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงผู้ใดก็ตามที่มีทุกข์อยู่มีความอึดอัดคับแค้นมีความทรมานมีความเจ็บปวดมีความหิวโหยมีความอัตคัดมีความมืดบอดมีความยากไร้มีความยากจนมีหนี้มีสินมีความทุรนทุรายมีความทุกข์กายทุกข์ใจมีอวิชชาจิตกปมงคลโรคภัยไข้เจ็บอุปสรรคศัตรูคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดตะไลการละกินีอุบัติเหตุอัปมงคลอุปสรรคในชีวิตที่มีอยู่ที่เป็นอยู่ในเวลานี้ขอให้มาลายให้ไปยุติลงให้หมดลงให้จบลงที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทั้งสิ้นเพราะหลายมีแต่ความสุขความเจริญมีความอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่มีสุขภาพพลามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจให้เป็นผู้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกในหน้าที่การงานและครอบครัวพร้อมด้วยบุญด้วยกุศลด้วยเงินด้วยทองด้วยเกียรติยศชื่อเสียงทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาทางธรรมให้เป็นผู้มีสติมีปัญญาญาณมีดวงตาประเสริฐได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ